ครับ สวัสดีครับ พบกับทีมงานโชคเหลืองวิไลแมคโครนะครับ ก็วันนี้ผมจะพามาดูหน้างานนะครับที่จังหวัด นครราชสีมานะครับอำเภอโนนสูงนะครับ ตรงนี้เรียกว่าบ้านสะจันนะครับ เนื้อที่ทั้งหมด ยี่สิบ ไร่นะครับ ขุดทำโคกหนองนานะครับ ก็เดี๋ยวเราจะให้ดูรายละเอียดนะครับ ทุก รายละเอียดเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับในที่แปลงนี้ นะครับ ก็เริ่มกันตั้งแต่ทางเข้าเลยนะครับ เดิมนะครับพื้นที่ตรงนี้นะครับจะไม่มีทางเข้าเลยนะครับ เป็นพื้นนานะครับ นาที่เราเห็นตรงนี้นะครับ ก็เป็นนาของญาติพี่น้องเขานะครับ แล้วก็ เอ่อเขาได้คุยกันนะครับ แล้วก็ขอนะครับขอที่จะทำทางนะครับ เข้ามานะครับจาก จากคันคลองนะครับเลี้ยวเข้ามานะครับ ด้านในนะครับ เข้าไปหาตัวพื้นที่ด้านในนะครับ ก็ทางตัวนี้นะครับก็จะกว้างประมาณ สี่ เมตรนะครับ ความสูงก็ประมาณ หนึ่ง เมตรนะครับ ยาวเข้ามาหาพื้นที่ด้านในนะครับ พอเข้ามานะครับก็จะเป็นทางแยกนะครับ ทางแยก นะครับ แล้วก็แยกไปทางด้านนี้นะครับ คืออ่าตรงนี้นะครับจะเป็นโคกนะครับ ขนาดประมาณ หนึ่ง งานนะครับ โดยที่มีบ่อน้ำ นะครับ บ่อน้ำประมาณครึ่งงานนะครับ ความลึกประมาณ สี่ถึงห้า เมตรนะครับ แล้วก็เจอน้ำเหมือนกันนะครับ แต่น่าจะเป็นน้ำที่ซึมนะครับ ไม่ใช่ ที่เขาเรียกว่ากันว่าธนาคารน้ำใต้ดินนะครับ ตรงนั้นไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายเรื่องนั้นอีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้เรามาดูรายละเอียดตรงนี้กันก่อนนะครับ ถนนตรงนี้นะครับก็จะกว้างประมาณ สี่ เมตรนะครับ กว้างประมาณ สี่ เมตรนะครับ ด้านนี้ก็เหมือนกัน นะครับ แล้วก็ตัวโคกอันนี้นะครับ ก็จะเชื่อมกับ มีโคกด้านในอีกอันหนึ่งนะครับ ก็ขนาดหนึ่งงานเหมือนกัน คือพื้นที่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวทางเจ้าของที่เขาจะแบ่งนะครับ แบ่งให้ลูกๆเขานะครับ คอยดูแลนะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็จะแยกไปเลยนะครับ แปลงละหนึ่งแปลงก็จะมีหนึ่งโคกอะไรประมาณนี้นะครับ โคกหนึ่งงานก็ถือว่าใหญ่พอสมควรนะครับสำหรับใครที่เอ่อไม่ได้คิดว่าจะปลูกบ้านหลังใหญ่หรือนะครับ เป็นครอบครัวที่ไม่ได้เป็นครอบครัวใหญ่นะครับ มีแค่ สองสาม คนอย่างเงี้ยนะครับ โคกหนึ่งงานก็เพียงพอนะครับ ปลูกบ้านได้สบายๆนะครับ แล้วก็พอเจอโคกนะครับหลุดจากโคกมานะครับ เราก็จะเจอเอ่อถนนนะครับ ถนนตรงนี้นะครับ ถนนตรงนี้ก็จะกว้างประมาณ สี่ เมตร นะครับ กว้างประมาณ สี่ เมตร แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นโคกหนึ่งงานเหมือนกันนะครับ เราจะมีโคกหนึ่งงานนะครับ ทั้งหมด สี่ โคกแบ่งเป็นแปลงๆไปเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโคกหนึ่งงานนะครับ แล้วก็เป็นบ่อประมาณครึ่งงาน นะครับ แล้วก็ พื้นที่ด้านในเนี่ยนะครับ พื้นที่ด้านในที่เป็นพื้นที่โล่งเนี่ยนะครับ ตรงนี้นะครับก็คือเราก็ไม่รู้นะครับว่าทางเจ้าของที่เขาจะทำนาหรือเปล่านะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าทำนาแล้วเราไม่ได้ปั้นคะนาทิ้งไว้เนี่ยนะครับ อนาคตมาปั้นเนี่ยมันยากนะครับ เพราะว่ามันเป็นร่องน้ำเป็นอะไรไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราก็เลย ปั้นเป็นคะนาทิ้งเอาไว้ให้นะครับ ทีนี้สมมุติว่าถ้าเราไม่ได้จะทำนานะครับ เราจะปลูกต้นไม้นะครับ ตรงนี้ก็ไม่ใช่เรื่องยากนะครับ เราก็ปลูกต้นไม้เป็นแถวไปเลยนะครับ แล้วเราก็ มาเชาะ เอาเอาจอบนะครับมาเฉาะเป็นร่องน้ำทางน้ำไหลนะครับให้มันไหลลงคลองไปก็ได้นะครับสำหรับถ้าเราไม่ได้จะทำนาแต่ถ้าเราจะทำนาขึ้นมาจริงๆนะครับก็ทำได้เลยนะครับเพราะมีคันนาเรียบร้อยแล้ว นะครับ เราจะปั้นคันนานะครับขนาดประมาณห้าสิบเซนนะครับสูงประมาณห้าสิบเซน นะครับเป็นคันนานะครับแล้วก็เราจะมีล็อกนะครับล็อกเนี้ยก็คือเขาตั้งใจทำนาเลยนะครับล็อกนี้นะครับสามล็อกนะครับมีหนึ่ง สอง สามนะครับแต่ส่วนไอ้ตรงเนี้ยผมไม่มั่นใจเขานะครับแต่ถ้าไม่ปั้นทิ้งไว้เนี่ยเดี๋ยวจะทำงานยากนะครับก็เลยปั้นทิ้งไว้เลยนะครับ ส่วนสามล็อกเนี้ยนะครับเราก็ทำเป็นคันนานะครับก็เอ่อเดี๋ยวต่อไปนะครับพอมีน้ำเข้ามานะครับเพราะว่าผมเห็นแถวเนี้ยนะครับเขาเริ่มเอ่อถ่ายที่กันแล้วนะครับเพราะว่าฝนมันเริ่มมานะครับแต่มันเป็นพายุนะครับยังไม่เข้าหน้าฝนดีสักเท่าไหร่นะครับแต่เขาก็ได้เตรียมเตรียมเตรียมหน้าดินไว้เรียบร้อยนะครับไถกบอะไรกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวพอมีน้ำเข้ามานะครับพื้นที่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นแปลงนานะครับทั้งหมดสามแปลงนะครับแปลงหนึ่งก็ประมาณงานหนึ่งได้นะครับประมาณแปลงละงานได้นะครับอาจจะงานกว่าๆนะครับแล้วก็แต่ละจุดเนี่ยเราก็จะฝังท่อนะครับฝังท่อให้น้ำเอ่อให้น้ำเข้ามาได้นะครับ ล็อกนี้นะครับถนนตรงนี้ก็จะกว้างประมาณสามเมตรห้าสิบนะครับสามเมตรหรือสามเมตรห้าสิบประมาณนี้นะครับแล้วเราก็จะมีชานนะครับมีชานนะครับแล้วก็ฝังท่อเรียบร้อยนะครับทุกจุดนะครับฝังท่อไว้หมดเลยนะครับ ถนนรอบแปลงนาตรงนี้นะครับก็จะกว้างอยู่ที่ประมาณสามเมตรหรือสามเมตรห้าสิบนะครับสูงประมาณหนึ่งเมตร นะครับโดยประมาณนะครับแล้วก็มันกว้างนะครับแล้วก็สามารถที่จะขับรถได้นะครับแล้วก็ริมซ้ายนะครับริมขวานะครับเราปลูกต้นไม้ได้เลยนะครับตรงนี้เราปลูกพวกยางนาก็ได้นะครับเพราะว่าต้นมันจะมีลักษณะที่เป็นต้นตรงนะครับ คือบางท่านก็จะปลูกพวกไม้สักนะครับต้นสักนะครับทีนี้ถ้าเราไปปลูกต้นสักเนี่ยในความคิดของผมนะครับผมคิดว่าใบเนี่ยมันใหญ่นะครับเราก็กลัวว่าใบมันจะร่วงพอร่วงแล้วมันแห้งแล้วถ้าเกิดว่าพื้นที่รอบข้างเราเขาจะจุดเผาฟางอะไรเงี้ยเราก็กลัวว่ามันจะลามมานะครับเลือกต้นไม้ที่เป็นต้นที่สูงตรงนะครับแล้วก็ไปแตกกิ่งก้านสาขาบนข้างบนข้างบนนะครับเพื่อที่จะใบมันเนี่ยจะได้ไม่ต้องเตี้ยต่ำนะครับมันจะได้ไม่ต้องมาโดนพวกเปลวไฟพวกนี้ที่เขากำลังจุดนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับมันจะเป็นน้ำออกเค็มๆหน่อยนะครับก็วันแรกที่เรามานะครับเราก็ใช้น้ำจากคลองด้านหน้านะครับเอามาอาบกันซึ่งน้ำมันเค็มมากนะครับพอวันแรกที่เราทำงานเนี่ยเราก็เริ่มทำคันล้อมนะครับแล้วก็เราได้ทำหลุมขนมครกนะครับก็คือหลุมนี้นะครับหลุมขนมครกหลุมนี้นะครับเราขุดแล้วเราเจอน้ำนะครับ ซึ่งเชื่อไหมครับว่าน้ำที่เราเห็นแค่นี้นะครับเราสามารถดึงขึ้นมาอาบนะครับได้จนเราทำงานเสร็จเลยนะครับน้ำแค่นี้นะครับซึ่งมันใสมากนะครับใสแล้วก็ไม่เค็มนะครับคือมันเป็นน้ำที่ซึมขึ้นมาจากพื้นดินนะครับแล้วก็ เนื่องจากว่ามันซึมมาตามธรรมชาตินะครับจากดินมันก็จะผ่านการกรองของดินมานะครับทำให้ค่าความเค็มเนี่ยจางหายไปนะครับแล้วก็เราก็ใช้น้ำตรงนี้นะครับขึ้นมาอาบนะครับจนเสร็จงานเลยนะครับก็เรา เอ่ออยู่กันประมาณเดือนหนึ่งนะครับก็น้ำแค่นี้นะครับก็อาบน้ำได้ทั้งเดือนนะครับก็เป็นอะไรที่มหัศจรรย์นะครับก็แต่ตรงนี้นะครับมันไม่ใช่เรียกว่าธนาคารน้ำใต้ดินนะครับอันนี้เราเรียกว่าน้ำซึมนะครับหรือบางคนก็จะเรียกว่าตาน้ำนะครับแต่ไม่ใช่ธนาคารน้ำใต้ดิน ธนาคารน้ำใต้ดินก็คือการที่เราขุดเจอหินอุ้มน้ำนะครับเมื่อเราเจอหินอุ้มน้ำนะครับเราจะต้องเจาะหินอุ้มน้ำเนี่ยนะครับให้แตกนะครับพอแตกแล้วมันจะไปถึง เอ่อมันจะไปเจอธนาคารน้ำใต้ดินที่อยู่ที่อยู่ใต้ล่างหินหินอุ้มน้ำนั้นอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งขั้นตอนนี้นะครับขั้นตอนที่เราจะไปเจาะได้เนี่ยนะครับจะต้องเป็นรถแมคโครขนาดสองร้อยนะครับเพราะว่าเอ่อมันค่อนข้างที่จะแข็งนะครับแล้วก็เอ่อพอเราเจอหินแล้วเนี่ยเราจะใช้แมคโครขุดเนี่ยบางทีมันบางบางที่มันก็ทำได้นะครับแต่ว่าบางที่เนี่ยใช้แมคโครอ่าใช้ มุกี้แมคโครเนี่ยขุดไม่ได้นะครับต้องใช้เป็นหัวกระแทกนะครับหรือเรียกกันว่าหัวแยกนะครับเราอาจจะต้องใช้หัวแยกตัวนี้นะครับ มาแยกหินตัวนี้ให้แตกนะครับซึ่งนะครับ หัวแยกเนี่ยราคามันเป็นแสนนะครับเขาก็คิดราคากันในการกระแทกหินเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับก็คิดราคาใกล้เคียงกับราคาหัวแยกเลยนะครับเหตุผลนะครับเขามีเหตุผลนะครับที่คิดราคานี้นะครับอันดับแรกเลยคือหัวแยกมันแพงนะครับถ้าเกิดว่ากระแทกนะครับแล้วมันแตก นะครับหัวแยกเขาก็พังนะครับ สุดท้ายเอ่อถ้าคิดราคา คิดราคาถูกนะครับมันก็จะไม่คุ้มนะครับถ้าเกิดว่าหัวแยกเขาแตกนะครับแต่ถ้าแยกแล้วเจอ เจ้าของที่ก็จะโชคดีไปมีน้ำใช้นะครับทางเขาก็ได้รับเงินตรงนี้นะครับเราก็เอ่อผมก็ลองศึกษาดูนะครับหัวแยกเนี่ยมูลค่ามันก็เป็นแสนนะครับส่วนค่ากระแทก หินอุ้มน้ำเนี่ยนะครับราคาก็ใกล้เคียงกันเลยนะครับนั่นก็หมายความว่าถ้าเจอ นะครับถ้าเจอหินอุ้มน้ำแล้วเขากระแทกแล้วหัวกระแทกเขาไปแตกเนี่ย ก็หมายความว่าเอ่ออย่างน้อยนะครับเจอไม่เจอเขาก็ได้เงินละ หนึ่งแสนนะครับเขาก็ไปเปลี่ยนหัวมาใหม่นะครับแล้วก็มากระแทกต่อให้เจอ เขาก็ไม่ขาดทุนในเรื่องของซื้อหัวแยกใหม่แต่ถ้าเกิดว่าเขาคิดราคาถูกนะครับกระแทกไปหัวแยกเขาแตกเขาพังนะครับ เงินที่เขาได้มามันไม่คุ้มค่ากับอุปกรณ์ที่มันเสียหายไปนะครับเพราะฉะนั้น ขั้นตอนตรงนี้จะมีราคาเหมือนกันนะครับแต่ก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าแต่ละที่จะราคาเท่าไหร่อันนี้ที่ผมยกตัวอย่างมาอันนี้คือเป็นทีมงานทางยโสธรนะครับเขาเเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์โกวิทนะครับก็ค่อนข้างที่จะมีความเชี่ยวชาญนะครับในด้านธนาคารน้ำใต้ดิน ถัดจากโคกลูกนี้นะครับจะเป็นพื้นที่ทำนานะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับจะเหลือค่อนข้างแคบนะครับ เพราะว่าพื้นที่เขาเนี่ยมันเป็นลักษณะคดเคี้ยวนะครับ แล้วก็หักงอไปมานะครับทำให้พอเวลาเจอคันล้อมนะครับ เจอร่องน้ำไปแล้วเนี่ยนะครับ ที่เขาก็จะเหลือแคบลงไปหน่อยหนึ่งนะครับ แต่ว่ามันก็ยังสามารถที่จะเป็นพื้นที่สำหรับที่จะทำนาได้นะครับ หรืออนาคตนะครับ เขาจะปลูกเป็นต้นไม้ก็สามารถทำได้นะครับ แต่อย่างที่ผมบอกนะครับ เพราะว่าเราทำตามเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ บางคนเห็นว่าเหลือนาแค่นี้จะไปทำอะไรได้ จะขายได้สักเท่าไหร่ จริงๆความคิดของเอ่อทางเจ้าของที่เขานะครับ ก็คือเราทำนะครับ เพื่อที่จะเอามาไว้กินเองนะครับ ปลูกข้าวไว้กินเอง ไม่ต้องไปซื้อนะครับ ลดรายจ่ายนะครับ แต่ทีนี้ถ้าเราเหลือนะครับ ถ้าเราเหลือคือหมายความว่าเราปลูกข้าวเราทำนาได้เยอะนะครับ มันเหลือจากการที่เรากินแล้วนะครับ เอ่อเราก็เอาไปแจกจ่ายได้นะครับ หรือเราจะไปขายต่อตรงนี้ก็เป็นผลพลอยได้ของเรานะครับ แต่เราไม่ได้มองไปถึงทำธุรกิจนะครับ ว่าเราจะทำนาแล้วได้เงินเท่านู้นเท่านี้นะครับ ไม่ใช่นะครับ เรามองเป็นเรื่องของเอ่อความพอเพียงนะครับ โดยการทำนานะครับ ปลูกผักปลูกพริกนะครับ แล้วเราก็ปลูกของที่เรามีนะครับ เอาของที่เรามีเนี่ยนะครับ เอามาใช้เอามากินเองนะครับ เพื่อที่จะลดภาระนะครับ แล้วก็ลดค่าใช้จ่ายนะครับ ถ้าเราลดภาระนะครับ ลดค่าใช้จ่ายนะครับ ไปได้เยอะนะครับ เราก็จะมีเงินเหลือเก็บกันมากขึ้นนะครับ อย่างเช่นตอนนี้นะครับที่เราประสบปัญหานะครับ เจอวิกฤตโควิด สิบเก้า นะครับ ถ้าเราเจอเหตุการณ์อย่างเงี้ยนะครับ แล้วเรามีพื้นที่อย่างนี้อยู่แล้วนะครับ แล้วเป็นพื้นที่ที่เราทำสวนเกษตรไว้นะครับ ปลูกข้าวนะครับ ทำนานะครับ ปลูกผัก ปลูกพริกนะครับ ปลูกผลไม้นะครับ แล้วถ้าเราต้องเอ่อ ย้ายจากที่ทำงานนะครับ หมายความว่าสำหรับสำหรับท่านใดที่เอ่อไม่ได้ทำงานเงี้ยนะครับ แล้วต้องกลับมาอยู่บ้านอย่างเงี้ยนะครับ แล้วบ้านเราอุดมสมบูรณ์ด้วยต้นไม้นะครับ ผลไม้ผักนะครับ กุ้งหอยปูปลาเราครบอย่างเงี้ยนะครับ เราก็แทบจะไม่ต้องใช้เงินนะครับ ไปหาอะไรมันมากนะครับ เราก็เอ่อเลี้ยงตัวเราเองได้นะครับ ด้วยของที่เรามีด้วยของที่เราปลูกทิ้งไว้ นะครับ ตรงนี้นะครับจะช่วยให้หลายๆคนนะครับเอ่อแบ่งเบาภาระนะครับ ตัวเองได้มากขึ้นนะครับ ถัดมานะครับ ด้านนี้นะครับ ด้านหลังนะครับ จะเป็นพื้นที่ ห้า ไร่นะครับ ส่วนด้านหน้านะครับ แปลงใหญ่แปลงนั้นจะเป็นพื้นที่ สิบห้า ไร่ นะครับ แปลงนี้เราก็ทำคันล้อมเหมือนกันนะครับ ถนนเส้นนี้ก็กว้าง สี่ เมตรนะครับ ส่วนข้างนู้นก็กว้างประมาณ สามเมตรห้าสิบ นะครับ ด้านท้ายนู้นนะครับ กว้างประมาณ สาม เมตรนะครับ แล้วก็มีคันนานะครับ โดยรอบ นะครับ แล้วก็พื้นที่ด้านในนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ก็จะเป็นโคกนะครับ แล้วก็มีบ่อนะครับ โคกก็ขนาด หนึ่ง งานนะครับ สองโคก นะครับ สูง หนึ่ง เมตรนะครับ แล้วก็มีบ่อเก็บน้ำนะครับ เป็นรูปทรงเลขแปด นะครับ เดี๋ยวลองไปรับชมดูนะครับ แปลง ห้า ไร่ตรงนี้นะครับ ก็จะมีบ่อเป็นรูปเลขแปดนะครับ สองลูกนะครับ ก็คือลูกนี้นะครับ แล้วก็ลูกท้ายนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูลูกท้ายอีกทีหนึ่งนะครับ ลูกนี้นะครับ เรา ขุดดินจากบ่อลูกนี้นะครับ ขึ้นมาทำโคกนะครับ โคกที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับ โคกขนาดหนึ่งงานนะครับ แล้วก็มีทางทางเข้ามาหาโคกนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ความลึกของบ่อนะครับ ประมาณ สามถึงสี่ เมตรนะครับ แล้วก็กระจายดิน นะครับ รอบบ่อนะครับ พื้นที่ที่เรากระจายดินตรงนี้นะครับ ผมเห็นนะครับ มาเยอะมากนะครับ เขาจะปลูกพวก พริกนะครับ ใบกะเพรานะครับ พวกโหระพาตามรอบคันบ่อเนี่ยเยอะมากนะครับ หรือนะครับท่านใดจะปลูกพวกกล้วยนะครับ หรือมะพร้าวก็ทำได้นะครับ ตรงนี้นะครับผมเห็นหลาย ๆ ที่เขาทำกันอย่างนี้นะครับ ก็เอามาแนะนำนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังคิดอยู่นะครับ ว่าจะปลูกอะไรกันดีนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นโคกขนาดหนึ่งงานนะครับ เราก็สามารถที่จะ ปลูกบ้านนะครับ ซึ่งต่อไปทางเจ้าของที่เขาเองก็อาจจะปลูกบ้านนะครับ ในพื้นที่ตรงนี้ นะครับ หรือจะปลูกทำเป็นเถียงนาน้อยนะครับ เอาไว้ มาอยู่เวลาเฝ้าทำนาอะไรอย่างนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทาง slope ลงนะครับ เพื่อที่จะเข้าไปสู่แปลงนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นพื้นที่ทำนานะครับ ถ้าเราไม่ทำทางลงไว้นะครับ อนาคตนะครับ ถ้าเราทำนานะครับ เราจะต้องนึกถึงด้วยว่ารถเกี่ยวนะครับ จะต้องลงไป เกี่ยวข้าวได้นะครับ รถตีดินนะครับ จะต้องลงไปได้นะครับ รถไถนะครับ ก็จะต้องลงไปได้นะครับ ถ้าเราไม่ทำไว้นะครับ ไม่มีทางลงนะครับ รถพวกนี้ก็จะลงไปไม่ได้นะครับ ก็เราอาจจะต้องคำนึงถึงตรงนี้ด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังออกแบบอยู่นะครับ ก็จะสังเกตได้นะครับว่า โคกเขาเนี่ยจะมีขนาดที่ยาวนะครับ เพราะว่าพื้นที่เขาเนี่ยมันเป็นพื้นที่แคบนะครับ ตรงนี้นะครับไม่ได้กว้างมาก นะครับ แต่ว่าจะเป็นพอเราจัดโคกก็ได้หนึ่งงานนะครับ เพราะฉะนั้นโคกมันจะต้องยาวนิดนึง นะครับ เพื่อเอ่อเพื่อที่จะให้มันได้ขนาดหนึ่งงานนะครับ ก็บ่อลูกนี้นะครับ ก็เป็นรูปทรงเลขแปดเหมือนกันนะครับ แล้วก็ดินที่ได้จากบ่อนะครับ แล้วก็เอามาทำโคกนะครับ ขนาดหนึ่งงานนะครับสูงหนึ่งเมตรนะครับ คือพื้นที่ล็อกเนี้ยนะครับ ล็อกห้าไร่ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นพื้นที่ที่มีความกว้างไม่เยอะนะครับ แต่เป็นพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ยาวนะครับ ยาวแบบผ้าขม้านะครับ เพราะฉะนั้นพื้นที่โคกของเขาเนี่ยก็จะออกมาเป็นลักษณะยาวๆนิดหนึ่งนะครับ เพื่อให้ เหมาะสมแล้วก็เข้ากับพื้นที่แล้วก็ได้ขนาดหนึ่งงาน นะครับ ตัวโคกพวกนี้นะครับ ผมเห็นทางเจ้าของที่เขาบอกกันว่าเขาอาจจะเอามาเอากระต๊อบนะครับ มาปลูกนะครับ แล้วก็เผื่อเวลาเขามาสวนตรงนี้นะครับ ก็ก็จะได้มีที่พักนะครับ แล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับ ทางเจ้าของที่เขาก็จะเริ่ม ลงต้นไม้นะครับ ถนนนะครับ ตรงนี้ก็กว้างประมาณสี่เมตรนะครับ ซึ่งมันกว้างนะครับ แล้วก็เราปลูกต้นไม้อย่างที่ผมบอกนะครับ ปลูกริมๆตรงนี้นะครับ จริงๆบางเจ้าเขาก็ปลูกตรงชานตรงนี้นะครับ ปลูกตรงชานนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับเรานะครับ ว่าเราอยากปลูกตรงไหนนะครับ แล้วก็เออเราก็เลือกต้นไม้ที่หนึ่งนะครับ อย่างตรงชานนะครับ บางที่เขาก็ปลูกเป็นมะพร้าวนะครับ บางที่ก็ปลูกเป็นกล้วยนะครับ ซึ่งก็แล้วแต่นะครับ บางคนเขาก็ปลูกเป็นไม้ป่านะครับ ปลูกพยุงยางนาไม้สัก ก็ว่ากันไปนะครับ ตรงนี้ก็แล้วแต่ นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังอย่างนี้นะครับ ในเนื้อที่ทั้งหมด ยี่สิบ ไร่แปลงนี้นะครับ ก็จะมีคันล้อมนะครับ กว้าง สาม เมตรนะครับ สามเมตรห้าสิบนะครับ แล้วก็ สี่ เมตรนะครับ แล้วก็มีโคกนะครับ ขนาด หนึ่ง งานทั้งหมด สี่ โคกนะครับ ตามที่เราเห็นนะครับในคลิปนี้นะครับ แล้วก็ มีทำเป็นกั้นคันนานะครับ ทุกแปลงเลยนะครับ เพื่อที่ทางเจ้าของที่เขาจะเลือกที่จะทำนาก็ได้นะครับ ไม่ทำนาก็ได้นะครับ เพราะว่า ตรงนี้นะครับ พื้นที่ที่เป็นตัวถนนคันล้อมเนี่ยมันค่อนข้างกว้างนะครับ แล้วก็มันเป็นพื้นที่ยาวนะครับ ทั้งหมดต้อง ยี่สิบ ไร่นะครับ เพียงลำพังแค่เราปลูกแค่ ต้นไม้นะครับ แนวคันล้อมนะครับ ก็ผมว่ามันก็มหาศาลแล้วนะครับ แล้วเราก็พื้นที่ด้านในเนี่ยนะครับ แล้วก็ ทำแปลงนาไปก็ได้นะครับ เพราะว่าภาคอีสานเนี่ยนะครับจะเป็น นาปีกันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราทำนาครั้งเดียวนะครับ เราจะได้มีข้าวเก็บนะครับ ไว้ได้กินได้ทั้งปี นะครับ ก็ตรงนี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับทางเจ้าของที่นะครับ ว่าเขาจะ เลือกแบบไหนนะครับ แต่ในใจผมนะครับ ซึ่งผมมองว่าตัวคันล้อมเนี่ยมันลงต้นไม้ได้หมดนะครับ ต้อง ยี่สิบ ไร่เนี่ยนะครับ เราปลูกต้นไม้รอบ คันล้อมนี้เลยนะครับ แล้วก็เราลงพวกไม้ป่าลงอะไรได้เลยนะครับ แล้วก็ ตัวแปลงนาเนี่ยเราก็เลือกทำนาให้หมดไปเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นนาปีนะครับ กว่าจะได้ทำนาอีกทีก็ต้องหนึ่งปีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ต้องรอหน้าฝนเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราทำนาเยอะๆนะครับ เราจะได้มีข้าวเก็บ ไว้กินนะครับ ให้ได้ทั้งปีนะครับ ตัวคันล้อมเราก็ปลูกต้นไม้ไม้ป่านะครับ ตัวคันรอบบ่อนะครับ แล้วก็ปลูกผักนะครับ ตัวโคกแล้วก็ปลูกผักปลูกผลไม้นะครับ ตัวคันนาตัวคันล้อมตรงนี้เราก็ปลูกพวกผักผลไม้ก็ได้เหมือนกัน นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับ เราจะไปทำงานที่ไหนกันต่อนะครับ แล้วก็ แปลงต่อไปจะเป็นรูปร่างแบบไหนนะครับ ก็ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ นะครับ ทีมงานโชคเหลืองวิไลแมคโครนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ